สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องช้างมาเล่าให้ฟังกันค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังก็คงจะทราบว่าช้างเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในสังคมไทยมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ช้างเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยก็มักจะหาเสื้อผ้าที่มีรูปช้างใส่ค่ะคุณผู้ฟัง ในอดีตนะคะ ช้างไทยมีอยู่ชุกชุมในป่าทั่วประเทศ โดยเฉพาะผืนป่าเขตหัวเมืองเหนืออย่างสุโขทัย พิษณุโลก หัวเมืองฝั่งตะวันตกอย่างกาญจนบุรี เพชรบุรี ราชบุรี ฝั่งตะวันออกแถบจันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และก็หัวเมืองทางใต้ตั้งแต่ตะนาวศรีไปถึงพุนพิน และพัทลุงค่ะคุณผู้ฟัง ช้างยังจัดเป็นหนึ่งในรัตนะคู่กับพระจักรพรรดิราช เรียกว่าหัตถีรัตนะ ในสมัยอยุธยา พระยาช้างต้นมีสถานภาพสูงส่ง เทียบได้กับขุนนางในตำแหน่งเจ้าพระยาเลยค่ะ ช้างตัวที่ต้องตามตำราคชลักษณ์ก็คือมีลักษณะอันเป็นมงคล โดยเฉพาะช้างเผือก จะได้รับเลือกให้เป็นช้างทรงหรือช้างต้นของพระมหากษัตริย์ ส่วนตัวที่มีคุณสมบัติด้อยลงมา ก็จะพระราชทานให้เจ้านายแล้วก็ขุนนางลดหลั่นไปตามศักดิ์ ช้างลักษณะดีจึงมักถูกเลี้ยงอยู่ในเมืองหลวง หรือตามหัวเมืองสำคัญสำคัญ โดยมีกฎระเบียบระบุจำนวนช้างในครอบครองสำหรับบุคคลฐานะต่างๆไว้อย่างเข้มงวดค่ะคุณผู้ฟัง ช้างส่วนใหญ่จะขึ้นระวางเป็นช้างหลวง โดยสังกัดในกรมพระคชบาล ซึ่งเป็นกรมใหญ่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ โดยแบ่งการบังคับบัญชาออกเป็นสองกรมย่อย คือกรมพระคชบาลขวา และกรมพระคชบาลซ้าย นอกจากกองทหารช้างชาวสยามแล้วนะคะ ยังมีกองทหารช้างข้างฝ่ายมอญด้วย โดยแบ่งเป็นสองกรมย่อยเหมือนกันก็คือ กรมโขลงขวา และกรมโขลงซ้ายค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะคะว่านับตั้งแต่ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเป็นต้นมา กรมช้างหรือว่ากรมพระคชบาลมีบทบาทสำคัญอย่างสูงในทางการเมือง เพราะการช่วงชิงอำนาจถึงสองครั้ง มีขุนนางในกรมช้างเกี่ยวข้องด้วย นั่นก็คือครั้งที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงก่อการยึดอำนาจจากสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา พระปิตุลา ก็ทรงได้รับความร่วมมือจากขุนนางส่วนใหญ่ในกรมพระคชบาล และเมื่อครั้งที่ออกพระเพทราชา เจ้ากรมพระคชบาลก่อการยึดอำนาจปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ และสามารถโค่นอำนาจออกยาวิชาเยนกับฝรั่งเศสลงได้ค่ะคุณผู้ฟัง ช้างจะใช้ในการสงครามทั้งเป็นพาหนะของนายทัพนายกอง ขนส่งลำเลียงเสบียงและก็อาวุธ ความสำคัญของช้างนี่เองค่ะ เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราชสำนักเข้ามาควบคุมการค้าช้างอย่างเข้มงวด และช้างก็ได้เป็นสินค้าผูกขาดอย่างหนึ่งของราชสำนักกับคุณผู้ฟัง จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นช้างใช้เป็นพาหนะในการสู้รบในการศึกสงคราม แล้วก็ลำเลียงเสบียงอาวุธอะนะคะ ต่อมาช้างก็กลายเป็นสินค้าชนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ฟัง การค้าช้างนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ดังหลักฐานจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง กล่าวว่ารัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง มีการค้าช้างและม้าในกรุงสุโขทัย อย่างไรก็ดีการค้าช้างในยุคนั้นยังเป็นการค้าในวงจำกัด ก็คือระหว่างชุมชนหรือเมืองที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกันนัก เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ การขนส่งลำเลียงก็ค่อนข้างยุ่งยาก ต่อมาเมื่อถึงสมัยอยุธยา การค้าช้างได้ขยายตัวกลายเป็นสินค้าส่งออกข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังดินแดนที่ห่างไกลออกไป การค้าช้างทางทะเลของสยามน่าจะเริ่มมีในช่วงหลังเสียกรุงครั้งที่หนึ่งค่ะคุณผู้ฟัง เพราะจากเอกสารต่างชาติในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้น กล่าวถึงเพียงการส่งงาช้างไปขายร่วมกับสินค้าของป่าอื่นๆ นอกจากนี้หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียแก่ข้าศึก พม่าก็ยึดเอายุทธปัจจัยจำนวนมากมายมหาศาล ลำเลียงไปยังหงสาวดี ช้างม้าซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธปัจจัยก็น่าจะถูกยึดเอาไปด้วย เพื่อตัดกำลังของอยุธยาค่ะ ตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาจนถึงช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ก็มีสงครามติดพันยาวนาน สมเด็จพระนเรศวรทรงทำสงครามกับหัวเมืองต่างๆ เมื่อทรงได้ชัยชนะก็ทรงให้รวบรวมกำลังพลและก็ช้างม้าเอาไว้ใช้งาน พระราชพงศาวดารกรุงเก่ากล่าวว่าครั้งที่ทรงทำสงครามยุทธหัตถีมีชัยชนะ ทรงได้ช้างใหญ่สูงหกศอกมาถึงสามร้อยช้าง ช้างพลายและช้างพังระวังเพรียวอีกห้าร้อยเชือก ช่วงเวลานั้นจึงน่าจะยังไม่มีการส่งช้างไปขายต่างประเทศ เพราะมีความจำเป็นในการใช้อยู่มาก ประกอบกับหัวเมืองทวาย มะริด และก็ตะนาวศรี ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญทางฝั่งตะวันตกของสยาม ถูกพม่ายึดไว้ตั้งแต่เสียกรุง ทำให้สยามเราไม่มีเมืองท่าส่งออกสินค้าไปยังอ่าวเบงกอลค่ะคุณผู้ฟัง จนกระทั่งช่วงปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวร จึงทรงยึดหัวเมืองดังกล่าวกลับมาไว้ในพระราชอำนาจได้สำเร็จอีกครั้ง การค้าช้างน่าจะเริ่มมีขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส หรือรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งเป็นช่วงเวลาบ้านเมืองสงบสุข ปราศจากศึกสงครามใหญ่ และเจริญถึงขีดสุดในสมัยราชวงศ์ปราสาททอง การค้าช้างในรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสและรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมน่าจะมีอยู่บ้างค่ะคุณผู้ฟัง แต่ไม่มากเท่าในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองถึงรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ เพราะในรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสและรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนั้น สยามประสบปัญหาจากการขึ้นมามีอำนาจของฟิลิปเดอบิโต ทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสที่ตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองซีเรียมของมอญและพยายามขยายอิทธิพลลงมาควบคุมเมืองท่าฝั่งตะวันตกของสยาม แต่เมื่อเดอบิโตถูกพม่าปราบปรามลงไปได้ พม่าก็พยายามขยายอิทธิพลเข้ามาทางตะวันตกแทน จนกระทั่งปลายรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงมีการตกลงทำสัญญาสงบศึกระหว่างสยามกับพม่า โดยที่พม่ายอมคืนหัวเมืองทางฝั่งตะวันตกให้สยาม จึงส่งผลให้การค้าที่เมืองมะริดและก็ตะนาวศรีได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งค่ะ เมื่อถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง หัวเมืองมะริดและตะนาวศรีก็อยู่ในการควบคุมของอยุธยาโดยสมบูรณ์ ทำให้สยามมีเมืองท่าสำหรับส่งออกสินค้าสู่ตะวันตกได้สะดวกขึ้น ประกอบกับพระเจ้าปราสาททองทรงต้องการขยายการค้าในฝั่งตะวันตก เพื่อทดแทนการตกต่ำของการค้าที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันออก อันเนื่องมาจากการที่ญี่ปุ่นประกาศปิดประเทศ และการขยายอิทธิพลของฮอลันดาในทะเลตะวันออกจนส่งผลกระทบต่อสยาม การค้าฝั่งตะวันตกที่เพิ่มขึ้น จึงพลอยทำให้ตลาดค้าช้างของสยามเติบโตตามไปด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ในสมัยอยุธยานะคะคุณผู้ฟัง ช้างไม่ใช่สินค้าที่ใครจะใคร่ค้าได้เหมือนในสมัยสุโขทัย แต่พระมหากษัตริย์ทรงสงวนสิทธิประกอบการค้าช้างเพียงพระองค์เดียว และไม่ทรงอนุญาตให้ผู้ใดทำการค้าได้ค่ะคุณผู้ฟัง ในหนังสือสำเภากษัตริย์สุไลมาน ซึ่งเป็นบันทึกการเดินทางของคณะทูตอิหร่านที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับสยามในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้กล่าวไว้ว่า ช้างเป็นสินค้าส่งออกสำคัญอย่างหนึ่งของสยาม ทุกปีพระมหากษัตริย์จะทรงจัดให้มีการคล้องช้าง โดยแต่ละครั้งจะจับช้างได้ราว สองร้อยถึงสี่ร้อย ตัว ช้างส่วนหนึ่งจะถูกฝึกให้เชื่องเพื่อใช้งานและก็ส่งขาย จากจำนวนช้างที่กล่าวถึงในบันทึกของอิหร่าน แสดงว่าในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์การค้าช้างเป็นกิจการใหญ่ที่ทำรายได้เข้าพระคลังไม่ใช่น้อย นอกจากราชสำนักจะดำเนินการจับช้างเองแล้วนะคะ ยังอนุญาตให้ชาวบ้านจับช้างป่ามาใช้งานได้ แต่ต้องอยู่ในความควบคุม โดยจะต้องแจ้งจำนวนของช้างต่อทางราชการ นอกจากนี้ช้างบางเชือกยังถูกส่งมาเป็นค่าภาคหลวง แทนภาษีของราษฎรที่จ่ายให้แก่ราชสำนัก ซึ่งเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ราชสำนักจะได้ช้างมาไว้ใช้งานแล้วก็ส่งขายต่างประเทศค่ะ ตลาดค้าช้างใหญ่สุดก็คือบริเวณรอบอ่าวเบงกอลได้แก่แถบเมืองท่าชายทะเลฝั่งตะวันตกของสยาม และฝั่งตะวันออกของอินเดีย เมืองท่าหลักที่ส่งออกช้างจากสยามมีอยู่ สองสาม จุด ก็คือเมืองทวาย เมืองมะริด และก็ตะนาวศรี กับเมืองที่อยู่ในคาบสมุทรภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็คือตรังค่ะ จากเมืองท่าเหล่านี้ช้างจะถูกลำเลียงโดยทางเรือเพื่อไปยังเมืองท่าฝั่งตะวันออกของอินเดีย โดยมีตลาดรับซื้อใหญ่อยู่สองแห่ง ซึ่งก็คือเมืองท่าของอาณาจักรเบงกอล และเมืองท่าแถบชายฝั่งโคโรแมนเดล ก็คือบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียลงไปจนถึงศรีลังกาค่ะคุณผู้ฟัง ในเบงกอลช้างของสยามจะใช้ชักไม้ออกจากป่า เป็นพาหนะในการเดินทางแล้วก็ทำสงคราม เช่นเดียวกับในแถบที่ราบสูงเดคคานตอนกลางค่อนไปทางใต้ของชมพูทวีป อันเป็นที่ตั้งของอาณาจักรอิสระสามแห่งก็คือ พิชปูน อัมมัดนคร และกอนกอนดา อาณาจักรทั้งสามแห่งเป็นรัฐมุสลิมที่ปกครองโดยกษัตริย์ ผู้นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ซึ่งทำสงครามต่อต้านการขยายอำนาจของจักรพรรดิโมกุลที่มีอำนาจอยู่ทางตอนเหนือ แล้วก็พยายามขยายอาณาเขตลงมาครอบครองรัฐแถบเดคคานค่ะ จักรพรรดิโมกุลสองพระองค์ก็คือชาเชอัน ซึ่งตอนนั้นครองราชย์ตรงกับพระสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ถึงในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แล้วก็ออรันแซบครองราชย์อยู่ร่วมสมัยกับสมเด็จพระนารายณ์ค่ะคุณผู้ฟัง ทั้งสองพระองค์เป็นกษัตริย์มุสลิมนิกายซุนนีที่เคร่งครัดมาก ทั้งสองพระองค์พยายามจะยึดครองรัฐมุสลิมนิกายชีอะห์ทั้งสามด้วยการส่งกำลังทหารไปโจมตีหลายครั้ง สงครามระหว่างจักรพรรดิโมกุลและก็อาณาจักรชีอะห์ดำเนินอยู่ยาวนาน เป็นสาเหตุที่ทำให้กษัตริย์เหล่านั้นต้องทรงใช้ช้างเพื่อการทำสงครามเป็นจำนวนมาก จึงมีการสั่งนำเข้าช้างจากสยามค่ะคุณผู้ฟัง คุณลักษณะพิเศษของช้างสยามนะคะ ที่ทำให้บรรดาเจ้าเมืองแขกต้องการก็คือ มีความฉลาด ฝึกฝนง่าย แข็งแรงอดทน บรรทุกสัมภาระได้มาก ทั้งยังเหมาะกับภูมิอากาศของแคว้นต่างๆในอินเดีย แต่จริงๆแล้วนะคะ ในศรีลังกาก็มีช้างอยู่มาก แต่ช้างลังกามีขนาดเล็กกว่าช้างสยามค่ะคุณผู้ฟัง ไม่เหมาะกับการทำงานหนัก เจ้าเมืองแขกจึงนิยมชมชอบช้างสยาม ซึ่งมีรูปร่างใหญ่โตสูงสง่า ช้างที่จะส่งออกไปขายยังต่างประเทศคงไม่ใช่ช้างป่านะคะคุณฟัง แต่เป็นช้างที่ผ่านการฝึกฝน หรือเลี้ยงดูโดยมนุษย์มาระยะหนึ่งแล้ว มิฉะนั้นจะควบคุมให้อยู่ในเรือหรือในพื้นที่จำกัดได้ยาก เพราะช้างอาจตื่นตกใจจนก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ มีการสันนิษฐานว่ากรมพระคชบาลที่มีครูผู้ฝึกช้างอยู่ในสังกัดเป็นจำนวนมาก น่าจะมีหน้าที่ฝึกช้างทั้งที่เป็นช้างหลวงใช้ในราชการ และช้างที่จะส่งออกไปขายยังต่างประเทศด้วย ซึ่งเป็นเหตุผลประการหนึ่งที่ทำให้บรรดาทูตเมืองแขกซึ่งต้องการซื้อช้าง ต้องติดต่อโดยตรงกับราชสำนัก ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาลำเลียงและก็ฝึกช้างเพื่อส่งขาย ช้างที่มาจากภูมิภาคน่าจะลำเลียงเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาก่อน เพื่อคัดเลือกไว้ฝึกใช้งานหรือส่งขาย ในสมัยราชวงศ์ปราสาททอง ตลาดกลางค้าช้างในกรุงศรีอยุธยาคึกคักพอสมควรค่ะคุณผู้ฟัง เพราะ จะเห็นว่า จากเอกสารต่างชาติมีการระบุว่าสยามจะค้าช้างเป็นประจำทุกปี ขบวนคาราวานช้างจากทั่วราชอาณาจักรที่เข้ามายังกรุงศรีอยุธยาคงเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักเดินทางชาวต่างชาติด้วย จึงมีบันทึกถึงเรื่องราวของช้างสยามไว้ในจดหมายเหตุหลายฉบับด้วยกันนะคะ พ่อค้าที่ต้องการซื้อช้างจากสยามก็จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระมหากษัตริย์ในการประกอบการค้าแต่ละครั้งด้วย โดยต้องมีหนังสือทูลเกล้าถวายก่อนค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชานุญาตแล้ว จึงจะดำเนินการได้ อย่างเช่นในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พ่อค้าจากเบงกอลก็ได้ทูลเกล้าถวายหนังสือเพื่อขออนุญาตนำช้างออกนอกพระราชอาณาจักรหลายครั้งด้วยกัน ช้างที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ขายได้ ก็จะถูกลำเลียงต่อไปยังเมืองตะนาวศรีและก็มะริด ซึ่งมีท่าเรือขนส่งสินค้าต่อไปยังเมืองต่างๆในอินเดีย การค้าช้างของสยามส่วนใหญ่จะดำเนินการโดยพวกพ่อค้าแขก โดยเฉพาะพ่อค้าชาวอินเดีย เนื่องจากช้างสยามเป็นที่นิยมมากในอินเดีย ทั้งในเบงกอลและก็เดคคาน พ่อค้าเหล่านี้ก็จะนำช้างลำเลียงใส่เรือ ซึ่งน่าจะมีการออกแบบห้องบรรทุกให้เหมาะสม ที่จะนำช้างเดินทางออกไปในทะเลได้หลายวัน ในหนังสือสำเภากษัตริย์สุไลมานเล่าว่า ราคาช้างในสยามตกอยู่ราวตัวละ เจ็ดถึงแปด โตมาน ซึ่งเงินอิหร่านหนึ่งโตมานก็เทียบได้กับเงินอังกฤษประมาณสามปอนด์เศษนะคะ ในช่วงเวลานั้น ราคาช้างหนึ่งเชือกจึงน่าจะตกอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปอนด์อังกฤษค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งถ้าขนส่งช้างแล้วก็ช้างรอดชีวิตจากการเดินทางนำไปขายยังต่างประเทศ จากที่ซื้อมาราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปอนด์ก็จะได้ราคาถึง สามสิบ โตมานหรือราวร้อยปอนด์เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง ราคาที่สูงขึ้นถึง สี่ เท่านี้เองค่ะ เป็นแรงจูงใจอย่างดีที่ทำให้พ่อค้าแขกอินเดียเข้ามาหาซื้อช้างสยามไปขาย การค้าช้างจึงเฟื่องฟูมากในช่วงเวลานั้น หลังจากเฟื่องฟูอยู่หลายสิบปีนะคะ การค้าช้างของสยามก็ประสบปัญหา อันเนื่องมาจากอิทธิพลที่เพิ่มมากขึ้นของชาวตะวันตกในราชสำนักสยาม จึงส่งผลให้การค้าที่เคยอยู่ในมือของพวกมุสลิม ถูกชาวตะวันตกแย่งชิงผลประโยชน์ไป โดยเฉพาะเมื่อคอนสแตนตินฟอนคอน พ่อค้าและก็นักแสวงโชคชาวกรีก ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งออกยาวิชาเยน ที่ปรึกษาของสมเด็จพระนารายณ์แทนที่อากามหมัดหรือออกยาศรีนวรัตน์ขุนนางมุสลิมเชื้อสายอิหร่าน ซึ่งถึงอนิจกรรมไปเสียก่อน ฟอนคอนสนับสนุนการค้าของชาวอังกฤษและก็ฝรั่งเศส โดยขัดขวางการค้าของพวกมุสลิม จนเป็นเหตุให้พ่อค้าแขกไม่พอใจ และได้ร่วมกันต่อต้านการค้าของสยามที่ผ่านทางพ่อค้ายุโรป โดยไม่ยอมช่วยเหลือกระจายสินค้าของสยามในตลาดฝั่งตะวันตกเหมือนเมื่อก่อน ทั้งยังขัดขวางการค้าของสยามไม่ให้ได้รับความสะดวกต่างๆ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระนารายณ์ ภายใต้การถวายคำแนะนำของฟอนคอน จึงตอบโต้ด้วยการยึดเรือสินค้าของมุสลิมในแถบเมืองท่าของสยาม นอกจากนี้ฟอนคอนยังจัดตั้งกองเรือเพื่อปล้นสะดมสินค้าของพ่อค้าแขก แล้วก็ยังส่งกองเรือไปเผาทำลายเมืองท่าหลายแห่งของอาณาจักรกอนคอนดาด้วย ความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นทั้งสองอาณาจักรประกาศสงครามต่อกัน ส่งผลให้การค้าระหว่างสยามกับรัฐต่างๆในอินเดียประสบภาวะชะงักงันค่ะคุณผู้ฟัง ในหนังสือสำเภากษัตริย์สุไลมานยังได้กล่าวเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างสยามกับอินเดียช่วงปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่ทำให้พ่อค้ามุสลิมจากอินเดียหันไปซื้อช้างจากที่อื่น ซึ่งมีราคาถูกกว่าของสยามด้วย โดยพ่อค้าเบงกอลและก็เดคคานได้หันไปซื้อช้างจากพะโคหรือหงสาวดีค่ะคุณผู้ฟัง ที่นั่นเลยกลายเป็นตลาดการค้าที่รุ่งเรืองขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ช้างจากหัวเมืองมอญและก็พม่าได้กลายเป็นคู่แข่งของช้างสยาม แถมยังมีราคาถูกกว่าช้างของสยามอีกด้วย จากบันทึกของตุรแปงทำให้พอจะประมาณช้างที่สยามส่งออกไปขายในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาว่ามีประมาณแค่ ห้าสิบ เชือกต่อปีค่ะ ซึ่งน้อยกว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งน่าจะมีถึง สามร้อย เชือกด้วยกันค่ะ สาเหตุอีกประการหนึ่งที่ทำให้การค้าช้างซบเซาลงก็เพราะว่าความต้องการช้างในการใช้งานน้อยลง เนื่องจากรัฐมุสลิมชีอะห์ในแคว้นเดคคานรวมทั้งอาณาจักรเบงกอลได้ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของจักรพรรดิโมกุลซะแล้ว ทำให้ความต้องการช้างเพื่อใช้ในสงครามพลอยลดน้อยลงไปด้วย แม้ว่าการค้าช้างของสยามหลังสมัยราชวงศ์ปราสาททองจะซบเซาลงไปมากอะนะคะ แต่ราชสำนักราชวงศ์บ้านพลูหลวงก็ยังคงส่งช้างออกไปขายที่อินเดียอยู่เป็นระยะระยะ ดังหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงเก่ากล่าวไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าท้ายสระทรงให้ต่อเรือกำปั่นขนาดระวางปากกว้างหกวา แล่นใบไปที่เมืองมะริดเพื่อบรรทุกช้างออกไปขายที่อินเดียจำนวน สี่สิบ ช้าง การค้าช้างยังคงดำเนินไปต่อเนื่องนะคะคุณผู้ฟังจนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า และมาได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองค่ะ หลังจากนั้นเส้นทางการค้าขายก็ได้เปลี่ยนไปอยู่ที่เมืองตรังแทน เพราะทวายมะริดและตะนาวศรีถูกพม่ายึดไปได้ตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่สอง การค้าช้างของหลวงน่าจะถูกยกเลิกไปในรัชกาลที่สี่เมื่อมีการยกเลิกพระคลังสินค้า อันเป็นการยกเลิกระบบผูกขาดการค้าของพระราชสำนักนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง การค้าขายช้าง ทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมเรื่องราวความเป็นอยู่ และประวัติศาสตร์ของไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงปัจจุบันค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปวัฒนธรรม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ